สดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับมาพบนะครับวีโก้สี่ประตูคันนี้สวยเลยนะครับ ได้เดิมเกือบทุกชิ้นเลยนะครับหน้าตาเดิมท้ายเดิมมากเลยนะครับและคันนี้ภายในเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับตอนนี้สุภชัยนะครับหน้าบูดหน้าบึ้งนะครับล้างรถคนเดียวนะครับ เออ
เหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อย
เมื่อยเมื่อยยังไงมันมีรถคันเดียวหนึ่ง โอ้ยเงินลายภายในเป็นยังไงนะครับลูกค้าผมพามาดูตอนที่รื้อนะครับ
ไม่ใช่เหนื่อยครับเหนื่อย
อ่า ก็ภายในนะครับรถถ้าไม่ได้รื้อนะครับลูกค้ามันก็จะมีไรฝุ่นอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้เราจะทำการรื้อดูดฝุ่นเช็ดภายในให้เรียบร้อยนะครับดู นะครับสุภชัยเปิดประตูออกให้ดูสิ นี่ก็คือพื้นนะครับพื้นในรถของสี่ประตูนะครับ ลูกค้าดูด้านบนนะครับรถคันนี้ นะครับไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยบุบรอยชนรอยคว่ำแน่นอนนะครับตะคงตะเข็บนะครับได้เดิม นะครับลูกค้า ใครที่สนใจรถคันนี้ก็ ดูไปพร้อมกับผมไปเรื่อยๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะครับลูกค้าค่อนข้างฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับลูกค้า ตัวตนได้บางเดิมเกือบทุกชิ้นเลยนะครับลูกค้า ได้เดิมบางเกือบทุกชิ้นเดี๋ยวไปดูกันว่าชิ้นไหนที่ทำไม่ทำตัวเนี้ยลองรูปดูตรงนี้ครับไม่ ไม่มีรอยสักแสดงว่าไม่เคยทำสีนะครับสีเดิมโรงงานพูดง่ายๆได้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งขวา นะครับส่วนตัวฝุ่นเนี้ยมีไรฝุ่นเนี่ยเยอะนะครับไรฝุ่นเยอะเดี๋ยวจะให้ทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่น อันนี้เบาะรองนั่งที่จะขับรถออกไปทำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ารถประมาณนี้นะครับลูกค้ายังไงก็มีฝุ่นเยอะแน่นอนนะครับลูกค้ามันมีฝุ่นเยอะแน่นอนล้างดูดฝุ่นล้างดูดฝุ่นธรรมดาเนี่ย ก็คงไม่สะอาดแน่นอนนะครับเราก็เลยนะครับได้ทำการรื้อนะครับทำความสะอาด ให้กันแบบเห็นเห็นจะๆเลยนะครับนี่หมุดเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายนะครับก็มีครบนะครับลูกค้า ส่วน ล้อยางผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับยางเดิมก็ไม่สวยนะครับลูกค้าเป็นแม็กของรีเวอร์เลยนะครับ แล้วยางก็สวยๆด้วยนะครับซื้อแม็กพร้อมยางมายัดใส่ ยัดใส่ให้นะครับลูกค้าก็มีรอยนะครับมีรอยบุบตรงนี้นะครับจะได้ไปทำสีนะครับลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมีนิ้วรอยเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะแต้มสีนะครับตรงนี้นะครับพ่นสีแต่ตัวตนได้บางนะครับลูกค้า เป็นนี้เป็นเครื่อง สามพัน ตัว E นะครับหรือ สามพัน ตัว E เดี๋ยวกันชนท้ายเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับตัวนี้นะครับเพราะมันมีสีไม่สวยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะไปทำสีด้านท้ายนะครับฝาท้ายไม่ได้ทำนะครับลูกค้าได้เดิมๆบางๆนะครับอย่างเงี้ยบางเดิมเลยขัดสีสีดำนะครับลูกค้าก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับลูกค้าไม่ต้องถ้าใคร ชอบสีดำนะครับต้องทำใจในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับไม่ว่า ไม่ว่าคุณจะซื้อสีดำหรือสีอะไรถ้าสีดำมันจะเห็นเด่นชัดนะครับก็จะมีรอยขนแมวนู่นนี่นั่นหน่อยนะครับอันนี้เป็นรอยน้ำนะครับเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้เช็ดนะครับลูกค้านี่เป็นรอยน้ำเฉยๆนะครับเดี๋ยวล้างออกเช็ดออกนะครับก็สวยนะครับก็จะมีรอยตรงนี้ด้วย นะครับมีรอยตรงนี้นิดนึง ขนาดใส่โทรศัพท์ยังเงาเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝุ่นก็อย่างเหมือนเดิมครับลูกค้าดูฝุ่น เหมือนเดิมเลยนะครับ ดูหมุนเบนอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับคันนี้ไม่คว่ำแน่นอนการันตีได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าภายในสะองสะอาดเดี๋ยวสุภชัยนะครับ จัดเต็มให้นะครับ ดูดฝุ่นแล้วก็ เอาสามารถเลียได้นะครับ ตัวนี้เลียได้ไม่ให้มีกลิ่นเลย นะครับ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลูกค้านี่อีกฝั่งหนึ่งฝุ่นดูลูกค้าฝุ่นดู นะครับเราต้องรื้อทำความสะอาดถึงขนาดนี้นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำให้นะครับ ลูกค้าใครจะชอบไม่ชอบก็ ก็ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมว่าทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับรถมือสองขนาดนี้นะครับ ปูนนี้แล้วนะครับ เรื่องฝุ่นนี้ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้านะครับลูกเอ่อเรื่องประกันรถยนต์นะครับ เรื่องเครื่องยนต์นะครับ ลูกค้า เอ่อซึ่งลูกมงลูกหมากตัวไหนที่เราเช็คเรียบร้อยแล้ว มอบให้ลูกค้าแล้วก็คงไม่ได้ทำให้ซ่อมไม่ได้ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ลูกค้าตัวนี้ ต้องเข้าใจนะครับ เฉพาะเครื่องระบบเครื่องยนต์ครับที่เรารับประกันสามเดือนกับ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างเช่นลูกมงลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่มันอยู่กับเรามันไม่เป็นตอนที่ส่งลูกค้าแล้วมันก็ไม่เป็น แต่พออยู่ไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วมาให้เราไปให้ช่างดูช่างงัดเอาเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นแล้วมาให้จ่ายนี้ผมทำไม่ได้นะครับ บอกลูกค้าตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งลูกค้าก็ต้องรู้นะครับรถสิบกว่าปีแล้วนะครับ จะจะให้เราดูแลลูกหมากผ้าเบรกทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โห บอกเลยครับ ก็คงขายให้ไม่ได้นะครับ มันมันยากนะครับ ถ้างั้นถ้าใครอยากให้เราทำให้ก่อนนะครับ ก็ โอนตังค่าซ่อมมาเดี๋ยวซ่อมให้นะครับ เราไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวบอกให้ผมเปลี่ยนผมทำให้ได้หมดนะครับ แต่เราก็เช็คในระบบหนึ่งช่วง เท่าที่เรารถที่เข้ามาแล้วเราก็ดูได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ลูกค้ายังไงก็ฝากขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับ ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ ง่ายๆ ใครๆก็ซื้อได้แล้วก็ช่องทางของนิพนธ์ออโต้คาร์ก็เหมือนกันเช่นกันนะครับ เรามีรถสวยๆให้ท่านได้ชมอ่ะมาดูด้านหน้ากันหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงคันหน้าเติร์ด หน้าตาเดิมนะครับ ลูกค้าน็อตฝากระโปรงไม่ขยับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับรถคันนี้สวยมากเครื่องดี มีรอยเยิ้มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเช็คอีกทีหนึ่งนะครับน็อตฝาแก้ม ดูครับไม่มีรอยคลายน็อตหรือใช้ประแจขันแน่นอน ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ผ้ากันร้อนเดิมโรงงานนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ทำการล้างนะครับ อย่างนี้นะครับ น้องชายสุภชัยรื้อออกมาหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะประกอบได้ไม่ได้ ยังไงก็ฝากให้ลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลักษณะการถอดล้างนะครับ เราก็จะถอดให้หมดเลยซักตากนะครับ ตัวนี้รถตัวนี้ ลูกค้านะครับ ดาวน์น้อยๆสองหมื่นห้า สามหมื่นห้า ไม่ต้องค้ำโทรมานะครับเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน ก็ไม่ต้องค้ำนะครับ ลูกค้าคันนี้สี่ประตูนะครับ ราคานะครับ ผมขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขายไม่แพงนะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าดาวเท่าไหร่มาคุยกันไม่ต้องค้ำทุกได้ทุกอาชีพนะครับ ดาวเยอะก็ไม่ต้องค้ำดาวน้อยก็ไม่ต้องค้ำราคากลางมัน สามแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับ คันนี้ผมขายแค่ สามสิบสี่ห้า ใครอยากได้รีบเลยล้อแม็กมาก็เป็นหลายตังค์แล้วนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ รถสวยๆสำหรับทางร้านเราเข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าใครอยากได้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวดูไปดูช่องล่างนะช่องนิพนธ์อิโต้คาอีกครั้งหนึ่งถ้าใครไม่มั่นใจในเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เพราะว่าตรงนี้เป็นงานล้างภายในแล้วก็เป็นงานล้างพื้นนะครับ ให้ลูกค้าชมภายในแล้วไปเราไปชมคัสซีอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์รับประกันหายห่วงแน่นอนครับ ยังไงก็ครั้งนี้ก็กลับลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมไม่ได้เจอนานเพราะว่าผมตอนนี้หารถนะครับ แล้วก็วิ่งส่งรถด้วย แล้วก็ทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ อย่าทิ้งกันไปนะครับ ลูกค้าถ้าอยากได้รถสวยๆกับทางร้านเรานะครับเนี่ยสุภชัยล้างอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาเก็บไปข้างในนะครับ เพื่อจะได้ดูดฝุ่นนะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวจะได้ล้างพรมด้วยนะครับเราจะเอาคันหนึ่งเข้ามานะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมท้ายนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ